ในที่สุดก็ทำไปจนได้ <laughs> ทั้งที่เป็นเกมลงโทษแท้ๆ แต่ดันน่ารักดีนี่ บ้าเอ้ย อยากกอดอะ นี่ผมเหรอ ลืมความรู้สึกนั้นไปไม่ได้เลย แต่ว่าความรู้สึกไม่สนศีลธรรมนี้ เป็นไงล่ะ การแต่งหญิงของผม คิดไงกันบ้างล่ะ มีใคร คือว่า ว่างหรือเปล่า พอดีเรากำลังหาเด็กไปร้านขนมใกล้ๆนี้ด้วยกันน่ะ ว่าไงเอ่ย จะว่าไปเล่นโมบาเกะไหม คิดอย่างนั้นกันสินะ แถมยังเป็นหนุ่มหล่อขนาดนี้มาจีบตั้งแต่แรกเห็นเนี่ย
ไปกันเลยเถอะ
เองก็เป็นคนที่มีเสน่ห์เหลือหลายจริงนะ
อะฮะ
<laughs> จะบ้าหรือไงฮะตูเนี่ย ยังไงมันก็แปลกไปไม่ใช่เหรอ ไอ้หมอนี่มันตาถั่วหรือไงนะ เหนือสิ่งอื่นใดสถานการณ์นี้เนี่ย ท่าจะแย่แฮะ ต้องทำอะไรสักอย่างให้หายตาถั่วแล้ว คือว่าเหมือนจะเข้าใจอะไรผิดไปบางอย่างอยู่นะ ผมน่ะเป็นผู้ชายนะ อืม รู้อยู่แล้วล่ะ เอ๊ะ แต่ว่าผมชอบผู้หญิงนะ เดี๋ยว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  แล้วก็เรายังไม่ได้บอกสักคำเลยนะว่าเป็นผู้ชายน่ะ แล้วเอาไงดีล่ะ เอ๊ะ แล้วก็ไปโรงแรมกันล่ะ รู้สึกหนาวนิดๆนะ อ๋อ งั้นไปอาบน้ำก่อนก็ได้นะ ไม่สิ นี่มันแปลกไปแล้วไม่ใช่เหรอ ทำไมถึงตอบปากรับคำง่ายๆแบบนี้ฟะเรา อีกฝ่ายมันก็แค่คนที่เพิ่งเจอนะ เห็นว่าเป็นครั้งแรกของเราเลยจะทำอะไรก็ได้ตามใจชอบเนี่ย เราเองก็จะโชว์ลุคให้ดูเอง ฮะ ทำอะไรน่ะ อ่ะ ก็นึกว่าอยากอาบน้ำด้วยกันหรือไงนี้น่ะ ไม่สิ ไอ้ท่าหนุ่มหล่ออย่างนี้น่ะ ไม่ต้อง ผมน่ะ รับครั้งแรกแบบนี้ไม่ได้หรอกนะ งั้นช่วยเงียบสักหน่อยได้ไหม เดี๋ยวจะทำให้เป็นค่ำคืนที่ดีเอง เราจะคอยอยู่เคียงข้างเอง นะ แล้วก็กอดกันยันเช้าล่ะ ดีสุดๆไปเลยล่ะ นึกว่าดูหนัง 4DX เลยล่ะ ภาพบนกำแพงนั่นดูคล้ายกับน้องสาวเลยนะ แบบนี้ดีแล้วหรือเปล่านะตัวเรา แต่งหญิงอะไรงี้ ถ้าย่าจ๋ารู้เข้าจะคิดยังไงนะ โทษทีคงแปลกใจสินะ เอ๋ เปล่า การเล่นครั้งแรกคงจบลงแล้วสินะ เอ๋ เล่น ก็พวกเราเพิ่งเจอกันครั้งแรกด้วยสิ เราไม่ได้คิดจะผมจะคิดจริงจังไป
ถึง
ก็มีแต่จะน่ารำคาญใช่ไหมล่ะ งั้นช่วยบอกชื่อมาหน่อยสิ อากิซากุระ อิโอริครับ อย่างนี้นี่เอง นี่ไม่ใช่การเล่นหรอกนะ อิโอริ เข้าใจหรือยัง ครับ แล้วก็กอดกันอีกรอบล่ะ สุดท้ายก็อยู่ด้วยกันยันเช้าเลยนะ งั้นไปกันเลยเถอะ หืม เป็นอะไรไปหรอ ไม่อยากออกไปข้างนอก หืม อะ อยากไปต่อที่โรงแรมอื่นอย่างนั้นเหรอ นี่เป็นซัคคิวบัสหรือไงฮะ เธอนะ พอคิดดูดีๆแล้ว ผมน่ะความแตกเรื่องแต่งหญิงกับคนที่เพิ่งเคยเจอกันน่ะนะ
รู้อยู่แล้วล่ะ
เพราะงั้นให้ไปเดินในเมืองนี่มันก็ อ๋อ อย่างนั้นมันเกิดอายขึ้นมาน่ะสิ อ่ะ อันตราย วิธีเดินไง มีความเป็นชายเหลืออยู่นิดหน่อยน่ะ คงมีแค่เราเท่านั้นแหละที่รู้น่ะ แล้วก็ต่อให้ทุกคนเขารู้ตัวไปก็ไม่มีอะไรจะอายสักหน่อยนี่ อิโอริ ใจมันร้อนเผาไปหมด ถึงอย่างนั้นก็ยังกังวลอยู่เหรอ เดี๋ยวจะไปส่งถึงบ้านเลยนะ แล้วก็ได้เจอกันอีกล่ะ อพาร์ตเมนต์ตรงนั้น โอเค สุดท้ายก็ได้รู้สึกไหลไปตามเขาตลอด แต่ว่าก็ไม่ได้รู้สึกแย่อะไรนะ ไม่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  ไม่ได้ผูกพันกันอะไรสักหน่อยนี่ให้เป็นงี้ต่อไปดีแล้วเหรอฮะ
เป็นอะไรไปอะ
ตัวเรา คราวหน้าเป็นฝ่ายเอ็กคอร์ทไม่ได้คงไม่สบายใจแย่ เพราะงั้นมีแต่ต้องชวนที่นี่เดี๋ยวนี้ คือว่าผมน่ะอยากได้ชุดเพิ่มน่ะ เพราะงั้นคือว่ามีร้านที่อยากจะไปคราวหน้าอยู่น่ะ ไม่ได้ หา คงยอมรับวิธีชวนอย่างนั้นไม่ได้หรอกนะ รินโด ฮาสึกิ ชื่อของเราล่ะ เรียกชื่อกันดีๆ มองตาอีกฝ่าย แล้วก็พูดฉะฉาน เอ้า ลองอีกรอบสิ ฮะ ฮาสึกิ ไว้มาเดทกันอีกนะ เดทกัน เฝ้ารอเลยล่ะ แล้วก็ไว้ได้เป็นฝ่ายเอ็กคอร์ทล่ะ มีกลิ่นของคุณฮาสึกิอยู่จริงด้วย จำได้เลย ใจมันเต้นไปหมดแล้ว ถ้าเกิดความแตกเรื่องที่ดมกลิ่นแล้วมีอารมณ์อยู่คนเดียวแล้วก็ ขอฟ้องได้ไหม เธออาจจะพูดอย่างนั้นมาก็ได้ ไม่สิ แต่ว่าต้นเรื่องน่ะมันฝั่งนั้นอยู่ด้วยสิ เหตุผลที่จะพูดอย่างนั้นมัน อะ ครับ ทำอะไรอยู่เหรอ ก็เปล่านี่ จู่ๆโทรมามีอะไรเหรอ ก็พอดีมีเรื่องที่ลืมบอกไปน่ะ พอดีมีของใส่ไว้ในตู้จดหมายน่ะนะ อยากให้อิโอริเก็บเอาไว้น่ะ น้ำหอมที่เราใช้ เพื่อไม่ให้เหงาจนกว่าจะถึงวันที่ได้เจอกันอีก เลยอยากให้จดจำเรื่องของเราเอาไว้น่ะ รักษาให้ดีๆล่ะ ใช้หมดภายใน3วันครับ แย่แล้ว อีกแค่5นาทีคุณฮาสึกิก็จะมาแล้ว ความอายที่ต้องแต่งหญิงปลิวหายไปหมดเลย ถ้าทำให้บรรยากาศเสียขึ้นมาจะทำไงดี ยายนี่ไม่สนุกเอาซะเลยนะ ไม่อยากให้เขาคิดงี้น่ะ ที่จริงแล้วเราก็ไม่รู้ใจจริงของฝั่งนู้นด้วยสิ แล้วทำไมมีแต่เราที่กังวลด้วยล่ะ แต่เดิมทีตอนที่เจอกันแล้วเข้ามาจีบน่ะ มันน่าสงสัยเกินไปนะ อีกอย่างหมอนั่นน่ะก็แค่หน้าตาดีใจกว้างอ่อนโยนก็แค่นั้นเอง มีแต่ ต้องวิ่งไปข้างหน้าสินะ ใช่แล้ว เราน่ะคิดแผนสุดสมบูรณ์แบบตั้งหลายวัน ฝึกการจินตนาการตลอดด้วยล่ะ ขั้นแรกต้องทำให้คุณฮาสึกิตกหลุมรักเราด้วยเสียงให้ดู อิโอริ อรุณสวัสดิ์ อยากเจอสุดๆไปเลยล่ะ อะ เฮ้ย อิโอริ เป็นอะไรไปนะ ผิดกฎนี่นา มีของวางเต็มไปหมดเลยนะ เพิ่งเคยมาที่แบบนี้ครั้งแรกเหรอ เออ ก็นะ เรื่อยๆแหละมั้งนะ เฮ้อะ ชุดนี้ดูเข้ากับอิโอริเลย นั่นก็ด้วย ดีจังนะ ดูตื่นเต้นสุดๆเลย หืม อะ ตัวนี้อยากให้อิโอริใส่ดูจังนะ นี่เธอเห็นผมเป็นสาวน้อยเวทมนต์แห่งแสงหรือไง เป็นทาสมืดดีกว่าอย่างนั้นเหรอ ไม่ใช่เฟ้ย ยังไงซะผมก็ไม่ใส่มาหรอกนะ เอ๋ ทั้งที่เราอยากแต่งเป็นตัวร้ายหญิงด้วยแท้ๆ ก็ถ้าแค่ลองเฉยๆแล้วก็นะ ไชโย อืม น่ารักสุดๆไปเลยล่ะ จริงอะ จริงสิ ราวกับจะตายเพื่อพวกพ้องได้เลย <laughs> ก็ไม่ได้แย่นะ อืม อะ โทษที เราทนไม่ไหวแล้วนะ แต่เดี๋ยวสิ นี่มันร้านเสื้อนะ ไม่เป็นไร ตอนนี้แค่จูบแค่นั้นแหละ อืม เป็นร้านที่ดีเลยนะ ไปหาข้าวกินกันเลยไหม ผมน่ะรู้จักร้านดีๆอยู่นะ งั้นเหรอ อืม ถึงจะเป็นร้านอาหารรัสเซียก็เถอะ ฟูคอร์สตูมตามน่ะ มีชื่อเสียงสุดๆไปเลยล่ะ เฮ้ ชักน่าสนใจซะแล้วสิ ใช่มะ ไปด้วยกันเถอะ หืม อิโอริ อะ หนีไปแล้ว ตามไปเร็ว จะหนีไปไหนเหรอจ๊ะ เป็นเด็กบ้านไหนนะ นายเนี่ย จะสูดให้ทั่วตัวไปเลย เดี๋ยวสิ อิโอริ อืม อะ เอ๊ะ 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 คุณฮาซึกิ ไหนว่าจะเอ็กคอร์สกันนี่ แมวตัวนี้จะส่งเสียงยังไงกันนะ โดนสูดไปทั่วเลยล่ะ แย่ละ หลงซะแล้ว เอ๊ะ ตอนนี้ข้อมูลตำแหน่งมันบั๊กเหรอ แค่โดนแมวดึงความสนใจไปแค่นิดเดียวเอง เอ๊ะ ไหวไหม ถ้าหลงแล้วก็ให้เราช่วยอีกแรงนะ หา ไม่ได้หลงสักหน่อย เชื่อใจในตัวผมเถอะน่า หลงกว่าเดิมอีก ตั้งแต่เมื่อกี้สภาพดูไม่ได้เกินไปแล้วตัวเรา ในใจคุณฮาซึกิคงเซ็งไปแล้วล่ะมั้ง น่าสมเพช อิโอริ เมื่อกี้น่ะคงฝืนมากทีเดียวเลยนะ ท่าทางมันลดออกมาแล้วนะ เราน่ะ อย่าคิดว่าเราเป็นผู้หญิงแบบนั้น ที่ทิ้งเด็กที่กำลังมีปัญหาอยู่ได้สิ ขอบคุณที่พยายามนะ แต่ว่าคราวนี้ให้เราจัดการเถอะ อะ ร้านนั้นใช่ไหม สุดท้ายก็ไปร้านอิตาเลียนล่ะ